ต่อไปท่าที่2นะคะ เลข8นอนนะคะพี่น้องเราก็จะเขียนเลข8แบบนอนนะคะ แบบนี้นะคะ เอาแขนของท่านมาไขว้ ด้านหน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะฝึกจากข้างที่ถนัดก่อนนะคะ พอถนัดแล้วนะคะเราก็ฝึกอีกข้างนึงนะคะ พอถนัดแล้วก็สองข้างค่ะ เหมือนเดิมนะคะเราสามารถใช้สองธงได้ในมือข้างเดียวนะคะ พอข้างที่ถนัดคล่องแล้วนะคะก็ฝึกอีกข้างหนึ่งค่ะ นะคะพอถนัดทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ขาได้ด้วยนะคะก็ค่อยๆฝึกไปนะคะพี่น้อง เมื่อเราคล่องมันก็จะไปได้มากขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ถ้าพี่น้องมีคำถามใดๆพี่น้องสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาได้นะคะเราก็จะตอบใน รวมไปในครั้งถัดไปด้วยถึงกันและรวมถึงการที่เราสอนท่าเพิ่มเติมด้วยนะคะวันนี้เท่านี้นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ